ว้ายตายแล้ว ขอโทษนะคะคุณผู้กำกับ พอดีฉันอินกับบทมากไปหน่อยอะค่ะ คือตัวประกอบคนนี้เขาก็ส่งบทให้ฉันไม่ค่อยดีอะค่ะ ขอโทษค่ะ
สงสัยไปทำอะไรให้พี่ไอซ์โกรธแน่เลย พี่ไอซ์ตบจริงทุกรอบเลย
คัด ไอ้ ผมบอกคุณกี่รอบแล้ว นี่มันกี่รอบแล้วครับ วันหลังก็อย่าคัดก่อนด้วย
ขอโทษจริงๆค่ะ ตายแล้ว หน้าเธอเป็นอะไรไหมเนี่ย หน้าบวมหรือเปล่า ให้ฉันซื้อน้ำแข็งมาประคบให้ไหม หรือว่าทางที่ดีเนี่ย ถ้าเธอไม่ไหว ก็กลับบ้านไปนอนก็ได้นะ
ไม่เป็นไรค่ะ อย่างน้อยฉันก็ดีกว่าใครบางคนที่จงใจทำแล้วก็ไม่มีจรรยาบรรณของการเป็นนักแสดงด้วย
หรือว่าใคร
ผู้กำกับคะ พร้อมแล้วค่ะ
ดีมาเดี๋ยวเริ่มถ่ายกันเลย กล้อง and action
ว้ายตายแล้วขอโทษค่ะ ขอโทษจริงๆค่ะจำบทไม่ได้อีกแล้วอะค่ะ คือนักแสดงตัวประกอบคนนี้เขาส่งอารมณ์ให้ไม่ได้จริงๆค่ะ หนูเล่นไม่ได้อะค่ะ ขอเปลี่ยนตัวละครได้ไหมคะ
ได้ งั้นเดี๋ยวเธอสองคนน่ะสลับบทกัน
อะไรนะคะ จะให้นักแสดงหน้าใหม่แบบนี้เนี่ย เล่นบทแทนฉันเหรอคะ
ไม่มีใครใหญ่กว่าใครครับ ถ้าแสดงไม่ได้ ก็ต้องให้คนอื่นเล่นแทน
นี่มันซุปตาตินี่
ผมจะไม่ยอมให้คนคนเดียว มาทำให้ทั้งกองต้องเสียเวลานะครับ
ใช่ มันก็แค่การแสดงอะครับ รีบต่อบท อ่านบท เดี๋ยวจะเริ่มถ่ายกันแล้ว
จำหมดได้ไหม
พร้อมค่ะ
พร้อมค่ะ
กล้อง and action
คนทั้งโลก อาจจะทำลายฉันได้ แต่เธอทำลายฉันไม่ได้ เพราะเธอ คือเพื่อนที่ดีที่สุดของฉัน
ปกติครับ ทำแบบนี้ไม่สะใจเลยนะครับ ให้มุกตบกลับเลยไหมครับ
ไม่ต้อง เธอไม่ใช่คนแบบนั้น
ดี ดีมาก แบบนี้แหละที่ผมต้องการ มุก นับตั้งแต่วันนี้ไปคุณเล่นบทนี้เลยนะ
ขอบคุณค่ะ Yes ในที่สุดก็ได้บทเด่นๆสักที
เอาไปประคบซะ เอาไปสิ
ขอบคุณค่ะ
หน้าเธอบวมหมดแล้ว ฉันขอโทษนะ ที่ทำไปเมื่อกี้ น่าจะแรงไปหน่อย แต่บทเมื่อกี้เธอก็เล่นดีนะ แต่เธออย่าคิดนะ ว่าเอาชนะฉันในครั้งเดียวได้แล้วจะหยิ่งผยองอะ ถ้าเธอเล่นบทฉันออกมาได้ไม่ดีเนี่ยฉันจะมาเอาบทฉันคืน
เข้าใจค่ะพี่ไอซ์ขอบคุณนะคะ
ยินดีด้วยนะครับ คุณทำสำเร็จแล้ว
ขอบคุณนะคะคุณนติ ฉันสัญญาเลยนะคะ ว่าฉันจะพิสูจน์ตัวเอง ไม่ทำให้คุณนติผิดหวังแน่นอนค่ะ
คุณไม่ต้องพิสูจน์ตัวเองหรอกครับ แค่คุณเป็นตัวของตัวเองก็พอแล้ว
นางนี่เป็นใคร ทำไมมาเกาะแกะลูกชายฉันทุกวันเลย อ๋อ คงกำลังพยายามใช้วิธีสกปรกสกปรกเพื่อจะได้ลูกชายฉันไปอยู่สินะ
ไม่ใช่อย่างที่คุณนาคิดนะคะ
ไม่ต้องพูด ฉันไม่สน เธออยากได้อะไรเนี่ย ฉันให้ได้ทุกอย่างเลยนะ แต่ฉันจะไม่ยอม ให้ลูกชายฉันลดตัวลงไปคบกับนักแสดงตัวประกอบไม่มีอนาคตแบบเธอ
แม่พูดเกินไปแล้วนะครับ และต่อจากนี้ไป แม่อย่ามายุ่งเรื่องส่วนตัวของผมอีก
ฉันเลี้ยงดูแกมาตั้งแต่เด็ก ฉันให้โอกาสแก ฉันให้อนาคตที่ดีกับแก ฉันให้แกเห็นโลกกว้าง แต่ไม่ได้หมายความว่าฉันจะให้แกไปหลงนางผู้หญิงไม่มีอนาคตหัวปักหัวปั๊มแบบนี้
แล้วแม่เคยถามผมไหม ว่าผมต้องการอะไรบ้าง
แล้วที่ฉันทุ่มเททุกอย่างเนี่ยมันยังไม่พออีกเหรอ
แม่ทำเพื่อผม หรือว่าใช้ผมเป็นเครื่องมือในการหาเงินของแม่กันแน่
ถ้าแกยังจะดื้อรั้น คบนางผู้หญิงไร้อนาคตคนนี้ต่อไป ฉันจะทำให้มัน ไม่มีที่ยืนในวงการนี้อีก
ถ้าแม่กล้าทำลายเธอ ผม จะทำลายชีวิตของตัวเองให้แม่ดู
ทำไมต้องใช้ความรุนแรงขนาดนี้ด้วยอะคะ
ไปกันเถอะมุก ให้ครับ
ช็อกโกแลตที่ฉันชอบนี่คะ
เดี๋ยวแกะให้มา ได้แล้ว
ขอบคุณค่ะ
ขอโทษนะครับ ที่ทำให้คุณเจอแต่เรื่องแย่ๆ
ไม่เป็นไรเลยค่ะ แต่ว่า ฉันอยากจะบอกคุณอตินะคะ ไม่มีพ่อแม่คนไหน ไม่รักลูกหรอกค่ะ
ตั้งแต่ผมจำความได้ ผมไม่เคยมีความสุขเลย ผม ทำอะไร แม่ผมก็ไม่เคยพอใจ ผมทำงานตั้งแต่เด็ก ทำงานอย่างหนัก บางครั้งผมป่วย ผมก็ไม่กล้าบอกแม่ ผมทำทุกอย่างเพื่อแม่นะ แต่แม่ไม่เคยทำเพื่อผมเลย แต่ก็ยังดีครับ ที่วันนี้ผมได้เจอคุณ มันทำให้ชีวิตของผม มีความหมายมากยิ่งขึ้น
ฉัน
ตอนนี้ผมเจอคุณครั้งแรก คุณให้ช็อกโกแลตผม แล้วคุณก็บอกผมว่า
เวลารู้สึกแย่ ลองกินของหวานดูสิ แล้วอารมณ์จะดีขึ้น คุณคือเด็กขี้แยคนนั้นเหรอคะ ขอโทษขอโทษ คือกั้นขำไม่ได้จริงๆอ่ะ คุณแอบชอบฉัน มา10 ปีด้วยนะ ซุปตาแอบชอบฉันเนี่ยนะ โคตรเจ๋งอ่ะ อุ้ย
ผมอุตส่าห์สร้างบรรยากาศ คุณทำมันเสียหมดเลยอ่ะ
ขอโทษ ดีกันนะ ยังไงเขาก็เป็นแม่คุณอะ คุณลองปรับความเข้าใจกันดูนะ
อืม เข้าใจครับ
ถ้ามีอะไรก็ปรึกษาได้ ฉันกลับบ้านก่อน
กินข้าวสิ แม่ลืมไปว่าแม่มีงานที่บริษัท เดี๋ยวต้องไปทำงานต่อ
เดี๋ยวก่อนสิแม่ แม่ไม่ได้กินข้าวเลยนะครับ ส่วนเรื่องงานที่บริษัท เอาไว้ก่อนก็ได้ ผมอยากกินข้าวกับแม่ครับ
ก็ได้ กินข้าวเถอะ ของโปรดลูก
ข่าวดีข่าวดี ฉันได้คบกับซุปเปอร์สตาร์ของฉันแล้ว
สวัสดีครับ
แต่ข่าวร้ายก็คือ เราต้องเป็นคู่รักกันแบบลับๆอะดิ คุณอติคะ ถ้าวันหลังร่างกายไม่แข็งแรงเนี่ย ไม่ต้องมาเรียน action กับฉันนะคะ คือ ฉันขอตัวไปอ่านบทก่อนค่ะ
นายมีอะไรหรือเปล่า
เรื่องโปรเจกต์ของเราครับคุณติ
เตงเขาเลิกกับผู้หญิงคนนั้นแล้วนะเตงเรากลับมาคบกันนะเตงนะ
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับฉันเล่าปอย
เตงเรากลับมาคบกันเถอะนะเตงเตงโอ๊ย
ปล่อยนะขนุน
อย่าทำอะไรเธอนะ
อ๋อ ที่หายไปเนี่ย ไปเป็นเด็กหอยซุปตาหน้าจืดนี่ใช่ปะ
ใส่หัวออกไปซะ ไม่อย่างนั้นแล้วก็ฉันจะให้รปภ.ลากตัวนายออกไป ไปกันเถอะ
ฉันรู้สึกยินดีมากๆเลยนะคะ ขอบคุณทุกคน ที่เชื่อมั่นในตัวฉันนะคะ
คุณ เรียนทำอะไรตรงนี้ครับ ต้องแถลงข่าวหนังใหม่ไม่ใช่หรอ
ฉันตื่นเต้นนะคะไม่เคยขึ้นไปพูดอะไรแบบนั้นเลยอะ
ผมให้ จะได้หายตื่นเต้น
ขอบคุณนะคะ
สู้ๆนะ
รู้สึกดีขึ้นเยอะเลย
คุณมุกคะขออนุญาตสัมภาษณ์หน่อยนะคะรูปหลุดที่หลุดออกมาเนี่ยค่ะสามารถอธิบายได้ไหมคะ
รูปหลุดอะไรเหรอคะ
นี่ไงคะ อธิบายเลยค่ะ ตอบหน่อยนะคะ คุณอติคะแล้วเรื่องที่ว่าความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับคุณไข่มุกเนี่ยเป็นเรื่องจริงไหมคะ ว่าไงคะ
คุณอติครับ ข่าวคุณอติกับคุณมุกดังไปทั่วนะครับทำให้เราเสียสปอนเซอร์ไป3 เจ้าแล้วครับ
ไม่ต้องคิดมากนะ ไปเตรียมตัวแถลงข่าวหนังใหม่ของเราได้เลยนะไม่ต้องเป็นห่วง
ครับ
ผมขอยืนยันนะครับ ว่ามุกเป็นนักแสดงที่ดีมากเธอได้บทบาทนี้มาเพราะว่าความสามารถของเธอเองไม่เกี่ยวกับผมอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับ ส่วนเรื่องข่าวลือ ที่บอกว่าผมชอบมุกหรือเปล่า ใช่ครับ ผมชอบมุก ผมรู้จักกับเธอมา10 ปีแล้วและผมก็ชอบเธอมา10 ปีแล้วครับ และผมขอชี้แจงให้ชัดเจนอีกเรื่องหนึ่งนะครับ เธอไม่ได้ตามตื้อผมครับ แต่เป็นผม ที่ลืมเธอไม่ได้เลยต่างหาก
อุ๊ยแล้วคุณอติพูดแบบนี้นี่จะมีผลกระทบต่อสัญญาไหมล่ะคะ ช่วยอธิบายหน่อยค่ะ
เรื่องผลลัพธ์ทั้งหมด ผมรับผิดชอบเองครับ
ไม่ต้องห่วงนะคะ เรื่องค่าเบี้ยวสัญญาฉันจะเป็นคนจ่ายให้เอง ส่วนข่าวลือ ที่ถูกปล่อยออกไปโดยไม่มีความจริง ฉันจะตามไปเอาผิดคนปล่อยข่าวให้ถึงที่สุด ต่อไปเนี้ย ขอให้อติกับมุกได้ใช้ชีวิตในแบบที่เขาเลือกเองเถอะนะคะ
เดี๋ยวผมขอตัวไปแถลงข่าวหนังเรื่องใหม่ก่อนนะครับฝากติดตามหนังของพวกเราด้วยนะครับ
อยากสัมภาษณ์อะไรอีกไหมคะ
คุณนาติไม่กลัวเหรอคะ ว่าหลังจากนี้ไป จะอยู่ในวงการยังไงอะ
แม้ว่าทางข้างหน้าจะมีแต่อุปสรรค แต่ถ้าเกิดว่าเราสองคนมีกันและกัน เราก็จะสามารถผ่านมันไปได้นะ
โอ้โห คำพูดเชยมาก แต่ก็น่ารักค่ะ